อยากพักแต่สมองมันไม่หยุดคิด เลยอยากชวนทำฟักทองบราวนี่เนื้อฟัด นิ่มๆ หวานเบาๆ ทำง่ายมาก ใช้แค่ 4 ส่วนผสมเท่านั้น ไม่ต้องใช้เตาอบเลย ฟักทองช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย เพราะในฟักทองมีทริปโตแฟนและแมกนีเซียมที่ช่วยให้หลับลึกขึ้น จะใช้เนื้อฟักทองที่สุกแล้ว 1 ถ้วยตวง ตามด้วยเนยถั่ว 2 ช้อนโต๊ะ เพิ่มความหอมละมุนและช่วยให้อิ่มสบาย ตามด้วยผงโกโก้อีก 2 ช้อนโต๊ะ สุดท้ายคือน้ำตาลหล่อฮั่งก้วย 2 ช้อนโต๊ะ ผสมจนเป็นเนื้อเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสุดท้ายที่ได้ นี่คือเนื้อสุดท้ายที่ได้ ใส่พิมพ์ที่ชอบและอัดให้แน่นพิมพ์ เราจะทานทันทีเลย หรือเราจะนำเข้าตู้เย็นก่อนแล้วค่อยนำออกมารับประทาน ก็จะทำให้เนื้อเนี่ยมีความฉ่ำและแน่นขึ้น ตอนทานลองหายใจเข้าลึกๆ ค้างไว้แล้วค่อยๆผ่อนออก รสหวานที่ไม่เยอะเกินไป มันจะเหมือนปลอบใจเราว่า วันนี้พอแล้วนะ ให้ตัวเองได้พักเถอะ